ธรรมชาติครับ โดยเฉลี่ยราคาปลาการ์ตูนต่ำสุดประมาณ120บาทสูงสุดตัวหนึ่งพันกว่าบาทอ่าตัวนี้ตัวนี้คือมะเขือเทศครับปลาการ์ตูนมะเขือเทศครับ ตัวนี้มะเขือเทศตัวนี้ที่เราไม่เห็นในบ้านเราก็คือปลาการ์ตูนดำครับการ์ตูนดำตัวนี้เป็นเป็นปลาการ์ตูนที่ไม่มีในประเทศไทยครับ อ่าเราเอาปลาการ์ตูนดำผสมกับส้มข้าวกับบ้านเราคือบอบอที่ซ่องนะครับ เป็นปลาส้มข้าวที่บ้านเรามีเยอะ
เอาเดินเรื่อยๆเดินไปข้างหน้าหน่อย
พอเอาส้มข้าวผสมกัน เราจะได้ปลาการ์ตูน percula ครับ percula ตัวนี้เป็น percula ก็คือมีลักษณะส้มผสมดำอ่าในในในนี้จะเห็นปลาดาวอยู่ครับปลาดาว
มาตั้งสามซี่
อ่าอีกตัวหนึงที่เราเห็นอยู่สองตัวนี้ครับ อินเดียแดง เป็นปลาการ์ตูนอินเดียแดง เราจะเห็นแถวซีมิลันนะครับ ครับ ถัดไปคือส้มข้าวตัวที่ลายมาหมานี่เขาเรียกว่าปิกัสโซตัวหนึ่งพันกว่าบาทครับ ตัวที่ซี่ข้าวมาหมานี่ตัวหนึ่งประมาณพันซ่องพันสามร้อยบาท ตัวนี้ครับต้องเลาะได้อ่าอีกตัวหนึ่งที่เราไม่เห็นในบ้านเราแต่จะเจอที่มันดิฟนะครับ ตัวนี้ก็คือเอ่อการ์ตูนแดงครับการ์ตูนการ์ตูนสีแดง
มันหลบอยู่
การ์ตูนแดงครับ
มัน
ตัวนี้ตัวนี้ต้องถ้าจะดำโดยดูในธรรมชาติต้องไปมันดีฟครับ
ยังอยู่ตัวเดียว
มันดีเออ
ครับ
โอ้สองตัวโอ้มัน
อ่าออกมาแล้ว
อ่า
ลบอยู่หลายตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วก่อนนั้น
ตอนนี้มันกำลังเหลิมจับขูอะครับ มันจะเป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่ตัวเมียจะตัวใหญ่ตัวผู้จะตัวเล็ก
มันกำลังผสมพันธุ์
มันจะเริ่มจับขูกัน ครับ ครับ มันมันจะไหลแล้วมันจะจับขูกัน
นี่ไง
มาทางนี้เลยครับ มาทางนี้เลยครับ เดี๋ยวเราเรามามามาดูปลาตรงนี้
ไปทางนั้นเราไปทางนี้ไง
มาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ คน
มนดิ
อาหารปลานะคะ
อ่าเราอยู่นั่นนั่นกูไป
บ่อบ่อนี่แต่จะมองไม่ค่อยเห็น บ่อนี่เป็นผอแม่พันธุ์ปลากระพงลองลองอาหารหน่อยซอซอเข้าใหม่ขออาหารนิดนึงขึ้นไหม
มาตกเม็ด มาต้องเม็ดดิ
เป็นผอแม่พันธุ์ปลากระพงตัวรู้ที่เราที่เราให้ปล่อยนั่นนะครับ
อยู่ในเลยอะ เราลังเที่ยว
ครับ ขึ้นไม่ขึ้น
อ๋อมันกินปลา
มันอิ่มแล้ว
มันกินลังเที่ยวอะ
ฝนมันตก
โชค
ตัวเยอะ
นั่นนั้นลูกมันอ่ะ
ไม่โชค
มันมันมาตัวเดียวไม่พอ
อืม
คนเยอะ
มันไม่โชว์มันงอน
ลองลองอีกตัวดิ
หนูไม่โปรกินลังเที่ยวมันตัวเยอะ.
ขึ้นไหม